สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาววันเสาร์ทุกคนนะคะอ่ายินดีต้อนรับนะคะสู่โบวี่หกสิบสี่ทาโร่นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูดวงทั่วไปนะคะ ให้เพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องขอโทษนะคะ เดือนนี้หมอโบช้านะคะ สุขภาพเพลียๆไม่ค่อยสบาย อายุเยอะแล้ว <laughs> โอเคค่ะ ยังไงกันบ้างนะคะ หลังจากเทศกาลสงกรานต์นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงเนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่เยอะหน่อยนะ อ่ะ มีข่าวมาแจ้งนะ ใครที่อยากที่จะรับของแจกมูเตลูนะคะ หรือร่วมเล่นเกมกับหมอโบ อ่า เขาเรียกอะไร เล่นเกมดูดวงฟรี หรือว่าของแจกนะคะ เราไปติดตามกันได้ที่แฟนเพจโบวี่หกสิบสี่ นะคะ Facebook นะ ก็ Facebook นะคะ แฟนเพจนะ ส่วนใครที่จะติดต่อในเรื่องของงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทอินสินค้านะคะ ช่วงนี้คือหมอโบแบบเออโควิดช่วยเหลือนะคะ แล้วแต่ศรัทธาให้เท่าไหร่ก็เอาไปทำบุญนะคะ <laughs> ให้เท่าไหร่ก็เอาไปทำบุญนะคะ โดยเฉพาะลูกศิษย์นะคะที่อ่าเรียนด้วยกันนะคะ ก็จะโปรโมทให้ฟรีนะคะ หรือมีจิตศรัทธาบริจาคทำบุญแล้วแต่นะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปเนาะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะให้โปรโมทสินค้าแบบไหนก็ต้องดูด้วยว่ามันมันเหมาะกันหรือเปล่านะคะ ก็นั่นเข้ามาดูนะคะ การตอบข้อความก็ ใจเย็นๆนะคะ ทุกๆคนเลยไม่ว่าจะคุณจะทักมาเรื่องงานเรื่องดูดวงนะคะ ก็ใจเย็นๆกันนะ อาจจะตอบช้านะคะ โอเค ดูหน่อยว่า วันเสาร์จะเป็นยังไงบ้างนะ โอ้ ดังดีมากละค่ะ <laughs> วันเสาร์นะคะ Nine of Pentacles no Nine of Cups นะคะ แล้วก็ พึ่งขึ้นมานะคะ Queen of Wands The Star Justice นะคะ เจ็ดดาบ แปดถ้วย แขนฉันยาวนิดนึงนะคะ <laughs> จะเปลี่ยนผ้าปูใหม่ เดี๋ยวจะไปหาสีดำแล้วล่ะเนาะ ลองเปลี่ยนดูจะได้แบบไม่น่าเบื่อนะ สองถ้วย ห้าคทา Strength อ่า แปดเหรียญ เช้าวันเสาร์ อ่า ในเดือนนี้นะคะ ส่วนใหญ่คุณไปเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง เป๊ะเท่ากันหมดเลย ส่วนใหญ่ไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์ ความรัก อย่างนี้นะคะ แต่เหมือนคุณกำลังจะมีข่าวดีเข้ามานะ หมอโบรู้สึกว่าเฮ้ยคุณกำลังจะมีข่าวดีเข้ามา โดยเฉพาะในเรื่องของความรักหรือว่าข่าวอะไรบางอย่างที่มัน สิ่งที่เรารอคอยอะนะคะ แต่บางท่านน่าจะเจอความจริงความลับอะไรบางอย่างถูกเปิดเผยนะคะ คุณไปรู้อะไรมา หรือบางคนก็คือทะเลาะอะไรมาก็ไม่รู้ ทะเลาะกันน่ะ หันหลังให้กัน ก็มี Nine of Pentacles นะ ว้าวว้าวว้าว The Sun ค่ะ อุ๊ย Sunstone ฉันเพิ่งทำคลิปมาวันนี้เองนะคะ ใครที่สนใจในเรื่องของการออกแบบนะคะ หินมงคลนะคะ ประจำ Full Moon นะคะ เพราะว่าทุกวันที่มันมีการ Full Moon นะคะ หมอโบก็จะเอาไปอาบแสงจันทร์นะคะ แล้วก็การออกแบบจะไม่ได้มีตลอด จะมีแค่เดือนละครั้งจัดเป็นกิจกรรมร่วมกับทางร้านของ ทางร้านหินนะคะ ดังนั้นไม่ ไม่หมอโบไม่ได้ทำเป็นแบบอาชีพหลักนะคะ ก็คือทำสนับสนุน support กับร้าน ร้านหินเฉยๆนะคะ เอาละค่ะ การออกแบบนี้นะคะ คุณจะสามารถที่จะได้เฉพาะในคลิปเท่านั้น ส่วนอย่างอื่นก็อาจจะมีโผล่ขึ้นมาบ้างบางครั้ง ต้องไปติดตามที่แฟนเพจเท่านั้นนะคะ ทักแอด <laughs> ทัก inbox อะไรมาไม่ได้นะ เกี่ยวกับหินนะคะ ไม่มีการตอบแล้วก็ไม่ได้มีการขายนะคะ ก็คือว่า เฮ้ย พอจัดปุ๊บนะคะ มีได้กี่เส้น ครูบาอาจารย์คุณให้กี่เส้นนะคะ แล้วเราก็แบบ ซี เอฟ กันใต้โพสต์นะคะ ใต้รูปเลย ไม่มีการทักเข้ามา เพราะว่าหมอโบไม่ได้ทำเป็นส่วนตัวนะคะ อืม ไม่ได้ทำเป็นแบบอะไรล่ะ ไม่ได้ทำเป็นแบบหินโดยตรงนะคะ ก็คือให้ทางร้านผ่านทางร้านเขาด้วยอย่างเงี้ยนะ สนับสนุนด้วย โอ้โห energy ของคุณดีมากนะ มี The Sun เข้ามาด้วยนะ กำลังจะมีข่าวดี มีโชคลาภค่ะ อีกหนึ่งอย่างคือกำลังจะเจอความรักด้วย ขอเสริมอีกซิ แต่เด่นของคุณน่าจะเป็นการงานนะ หมอโบรู้สึก อ่ะ ความรักมาโอกาสมา อีกหนึ่งอย่างก็คือในเรื่องของ การงาน ควีนถือคทามาเลยนะคะ ควีนถือคทามาเลย Garden ทำไมมีพลังงานนี้สองใบ เอาล่ะ อาจจะเป็นเดือนที่คุณวุ่นวาย busy นะคะ วุ่นวาย busy ด้วย แล้วก็มีการแบบใครสักคนพยายามทำอะไรลับหลังคุณหักหลังคุณก่อนหน้านี้เดี๋ยวทุกอย่างคือคุณกำลัง healing คุณกำลังแบบ เดินออกมานะคะ หรือคุณเองอาจจะรู้สึกว่า คุณเผชิญอยู่กับอะไรที่มันหนักๆอยู่ นะ ต้องบอกเลยว่าไม่มีใครไม่เคยเจอเรื่องหนักเนาะ บางคนน่ะ ถ้าเขาไม่เจอกับตัวเขาไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบางเรื่องอะที่มันดูเหมือนอธิบาย อธิบายพูดง่ายๆ แต่ที่จริงพอเราเอาความรู้สึกไปใส่นะมันยากที่จะบรรยายนะคุณคุณว่าไหมไม่ว่าจะเป็น ความทุกข์ทุกทางกายทุกทางใจก็ช่างนะคะ ทุกข์สุดๆเนี่ยมันทุกทางกายด้วยนะ <laughs> ในเรื่องของการทำมาหากิน คือบางทีถ้าเราเจออุปสรรคเยอะ เฮ้ยมันก็เหนื่อยนะ อะไรอย่างเงี้ย คุณว่าไหม เออ ฉันต้องเจออย่างนี้เหรอ มันเป็น มัน คุณจะบอกเฮ้ยมันเป็นปกติอะ มันก็เป็นอะไรที่เออ มันใช่แหละ แต่บางทีอารมณ์อะ ความเป็นความเหนื่อยนะ มันหมอว่าเข้าใจนะคะ คือก็โดนมา มันก็เจอเหมือนกันแหละ เออ นะ ดังนั้นคือคิดซะว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องผ่านไป แต่มันจะต้องผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ให้เราคิดแบบนี้ดีกว่าเนาะ อ่า ทีนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งใบ วันนี้วัน วันนี้วันอะไรหมอโบทำคลิป วันนี้วันพุธนะ โอ้ อันนี้พระแม่โพธิ์ศพหรือเปล่า ฮาร์โมนีค่ะ ที่วางอยู่ไหน ฮาร์โมนี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีมากนะคะ เอาล่ะ ชาววันเสาร์นะคะ เนื้อแท้ของคุณเนี่ย คุณจะเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งนะคะ หนักแน่นจริงจัง มุ่งมั่น <laughs> หนักแน่นจริงจัง มุ่งมั่น อ่า แล้วก็เป็นคนน่ารักนะ หนัก หนักเบาออสู้นะคะ รักความยุติธรรมนะคะ เป็นนักสู้นะ ที่ไม่ยอมที่จะให้ใครมาเอาเปรียบฉัน อย่างเงี้ย อ่า เหมือนแบบ อาจจะดูเป็นคนที่แบบเข้มแข็งแต่ลึกๆ มันซ่อนไปด้วยอารมณ์ที่อ่อนไหวอย่างที่บอกอะนะคะ อืม ส่วนใหญ่อะ คุณจะชอบเข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่ต้อง เออ ใช้ความรับผิดชอบอย่างเงี้ย งานที่เหมาะกับคุณน่าจะเป็นงานที่เกี่ยวกับการรับผิดชอบด้วยแหละ แต่ทุกงานมันก็ต้องมีความรับผิดชอบใช่ไหมล่ะ ส่วนความรักชาววันเสาร์จะเป็นคนที่ขวัญผาซากเนาะ แต่ก็โรแมนติกนะคะ ที่หนึ่งเลยแหละ เรื่องโรแมนติก โอเค มาเริ่มกันที่การงานก่อนนะ ข่าวดีเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรนะ แต่มันเป็นข่าวดีมากๆ หน้าที่การงานของคุณคือ ต้องบอกว่าคุณจะได้ในสิ่งที่หวัง บางคนที่แบบเฮ้ยติดติดขัดขัดมาแอบไปสมัครงานมา คุณจะได้รับเลือกเรียก <laughs> คุณจะได้รับเรียกสัมภาษณ์นะคะ อาจจะมีการแบบเออนัดสัมภาษณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะ เออถ้าใครที่รอคอยข่าวการงาน ก็มีโอกาสนะที่คุณจะได้ข่าวดีนะคะ ที่เกี่ยวกับการงานของคุณได้ อ่ะต่อมา คนที่คนที่รอคอยงานนะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำเป็นยังไงบ้าง คนที่ทำงานประจำหมอโบรู้สึกว่าคุณพัฒนาตัวเองได้ดีมาก ศักยภาพของคุณนะคะ หน้าที่การงานชื่อเสียงนะคะ คุณจะนำผลงานออกสู่สาธารณะ คุณจะไปมีตติ้งกับหุ้นส่วนหรือว่าดีลอะไรต่างๆนานา คุณจะสามารถทำได้ แต่มันอาจจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่าง ถ้าสมมุติว่าคุณจะต้องไปคุยกับใคร อาจจะมีใครสักคนพยายามไม่ให้ความร่วมมือคุณหรือ หรือบางคนถ้าแย่สุดก็แบบ toxic อ่ะ อิจฉาริษยาเรา หรือว่าแบบพยายามที่จะทำให้เรื่องง่ายๆมันเป็นเรื่องยากก็ได้อย่างเงี้ย แต่ว่า คุณอาจจะต้องใช้ความเป็นตัวของตัวคุณนะคะ ความแบบ คนคนนี้ต้องบอกเลยนะว่าเขาจะสามารถเอาชนะทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเป็นสายขาวสายดำนะคะ เออ มีจิตวิญญาณแห่งความเป็นแบบนักบริหารจัดการที่ดีเยี่ยมที่สุด ใช้สมองคือเป็นคนที่เอาตัวรอดเก่งนะว่างั้นเถอะ คุณจะเอาตัวรอดได้ค่ะ เออ ตรงๆนะคะ แต่มารู้สึกว่าเฮ้ยเดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าอารมณ์คุณเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนิดนึง เออ อารมณ์เป็นเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนิดนึง อาจจะเซ็งที่หนึ่งแหละ ทำงานหนักนะคะ สองวุ่นวายทะเลาะกับคนอื่นอย่างเงี้ย เออ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ข่าวดีกำลังจะมา ทะเลาะกับคนอื่นน่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน น่าจะเป็นในเรื่องของอะไร ใครสักคนพยายามที่จะทำลายเราหรือว่าทำให้งานคุณวุ่น มันวุ่นวุ่นนั่นแหละนะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำบอกไปแล้ว เออ ทีนี้คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่า อ่า เป็นนายของตัวเอง หรือว่าเป็นอะไรที่แบบ ส่วนตัวส่วนตัว ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะวุ่น วุ่นกับการทำงานนะคะ วุ่นอาจการทำกับการทำงานของคุณอาจจะมีรายละเอียดจุกจิกจุกจิกนะคะ ตอบเมลตอบแชทลูกค้าหรือว่าโอ๊ยทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย เบื่อแต่ก็อยู่ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ธุรกิจของคุณดีมากๆเลย แล้วคุณก็มีคนที่แบบหุ้นส่วนที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าคุณทำกับคนอื่นนะคะ เหมือนคนนั้นก็จะแบบว่าเออช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้เป็นอย่างดี นะคะ แต่บางคนก็คือทำงานหนักมากๆ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่างานที่แบบว่าส่วนตัวนะคะ ก็ต้องระวังในเรื่องของการทำงานหนักนะคะ สุขภาพในเรื่องของเออหลังกระดูกอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม แต่ แต่หมอบอกว่าคุณจะแข็งแรงขึ้นนะคะ มี energy ที่แบบ healing ขึ้นมาอยู่ อืม มี energy ที่ healing ขึ้นมาอยู่ อ่ะ ต่อมานะคะ มาดูว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรเป็นอันนี้ก็เป็นพลังงานของ The Star เช่นกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่าในในเดือนพฤษภาคมนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันสมดุลกับชีวิตมากๆเลยนะ เป็นช่วงที่ชีวิตเรามันจะสมดุลนะคะ น้องๆนักศึกษานะคะ จะประสบความสำเร็จมากๆในเรื่องของของการเรียนนะคะ ข่าวดีกำลังจะมาการเรียนหรืออะไรก็ตาม แต่ในใจอาจจะรู้สึกว่าหม่นหมองหรือว่างอแงเศร้าๆนิดนึง <laughs> ระวังการไปทะเลาะกับเพื่อนนะคะ หรือว่าไม่เห็นด้วยของอ่าของ ของใครสักคนนึงอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเรื่องจุกจิกจุกจิกนะคะ ส่วนในเรื่องของงานบางคนเนี่ย ในลักษณะงานของคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วยนะคะ ในวันนี้เอ้ยในเดือนนี้ บางท่านอาจจะแบบ ไม่อยากจะเดินทางหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้แบบปรับเปลี่ยนตำแหน่งงานขึ้นด้วยนะคะเนี่ยปรับเปลี่ยนตำแหน่งงานขึ้นด้วย จะได้เลื่อนขั้นนะคะบอกตรงๆ หรือว่าเงินเดือนของคุณมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยอย่างเงี้ยเออแต่ส่วนใหญ่น่ะอาจจะเป็นไปใน อะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือว่านักพัฒนา หรือว่าวิชาการหรือว่านักพูดก็ได้นะคะ หรือแม้แต่แบบภาษาอะไรก็ได้ที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรืองานที่พูดมามันก็โดดเด่นหรืองานอื่นๆก็ตามโดยเฉพาะการค้าขายนะคะ อืม การค้าขายบางคนก็แบบว่าเออมีการถ่ายของเก่าซื้อของใหม่นะคะ เออ อย่างนี้ก็มี บางคนนะคะก็หน้าที่การงานของคุณต้องบอกเลยว่าเฮ้ยคุณจะประสบความสำเร็จ มียอดขายเยอะแล้วก็มีชื่อเสียงด้วย ใครที่ทำงานประจำมีโอกาสได้แบบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เออมีลาภยศนะคะ มีลาภยศนะคะ <laughs> ดีมากค่ะ ดีมาก โอเคค่ะ ทีนี้มาต่อในเรื่องของอะไรอีก ในเรื่องของเงินเงินเงินทีเนี้ยเงินนะคะ เงินนะคะ มีแบบทั้งเข้าทั้งออกนะ รายรับก็มี รายจ่ายก็มี เออ แต่ที่สำคัญสำคัญคือรับมาเยอะจ่ายก็เยอะนะคะ วันเสาร์ รับเยอะจ่ายเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาระจุกจิกหรือว่าบุตรหลานบริวารนะคะ หรือว่าบางคนก็อาจจะแบบต้องใช้จ่ายนะคะ ในสิ่งที่แบบจำเป็นด้วยนะคะ แต่มารู้สึกว่าที่คุณจะมีโชคลาภนะ คุณมีโชคลาภด้วยค่ะ ชาววันเสาร์มีโชคลาภด้วยนะคะ พระแม่คงคา อ่า ทีนี้ สุขภาพแข็งแรงขึ้นบอกไปแล้ว โอกาส มีโอกาสเดินทางนะคะ มีโอกาสเดินทางอยู่ ใครที่คิดว่าเออจะ จะได้พาสปอร์ตวีซ่าในเรื่องของการเดินทางโยกย้ายไหม มีโอกาสได้นะคะ มีโอกาสได้ ทีนี้หมอโบดูความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ความสัมพันธ์นะ ความรัก Calling in your soulmate ค่ะ มาแล้วมาแล้วเนี่ย Two of Cups นะคะ มา คนนี้เป็นคนที่เป็น soulmate เป็นเนื้อคู่ของคุณนั่นแหละ คุณจะต้องดึงดูดเขาเรียกหาเขา บางท่าน higher self ของตัวเองกำลังกำลังเปิดนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีถ้าคุณจะทำการ manifest สิ่งใดโดยเฉพาะคู่ของ soulmate twin flame นะคะ เขาคนนี้นะคะจะเป็นคนที่ถ้าคุณอธิษฐานจิตนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามเหมือนจักรวาลนะคะ จะส่งเขาคนนั้นเข้ามา คุณกับเขาเคยผูกพันกันมาก่อนนะคะ จากอดีต อ้าว สายโสดมีเกณฑ์ <laughs> มีเกณฑ์มีโอกาสอย่างมากที่จะได้เจอ New Love นะคะ อ่า ได้เจอ New Love อะค่ะ หรือบางคนมีโอกาสที่จะเจอคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนะ ถือมากับถ้วยเลย Energy นี้น่าจะเป็นชาวธาตุน้ำแหละ มีความเป็นกรกฎ มีน พิจิก หรือไม่ก็มีความเป็นแบบสิงห์ธนูเมษนะคะ Love yourself first นะคะ เราจะต้องแบบเห็นแก่ตัวเยอะๆ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เห็นแก่ตัวเยอะๆ <laughs> โอเค ฉันพูดอะไรไปเนี่ย หมายถึงว่าเราจะต้อง <laughs> ตัวตีนะ ฉันเบลอค่ะ หมายถึงว่าเราจะต้องรักตัวเองเยอะๆ ตีตายเลยไม่ใช่ เราจะต้องรักตัวเองเยอะๆ หมอว่าจะพูดว่า เฮ้ย การรักตัวเองน่ะ เดี๋ยวนะ ฉันขอ ฉันขอเบรกขำก่อนนะ โอเค จะบอกว่าเฮ้ยการที่เราเนี่ย Love yourself first เรารักตัวเองก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวนะสนดกลับไม่ได้ มันไม่ การที่เรารักตัวเองอ่ะ มันไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่คุณทำดีที่สุดแล้ว คุณทำถูกต้องตามกฎของแรงดึงดูดแล้ว คุณรักตัวเอง คุณเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองนะคะ มันจะดึงดูดให้คนอยากเข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าความรักก็ตามนะคะ ถ้าคุณรักตัวเองเมื่อไหร่อ่ะ อย่างเช่น เออ คุณรู้จักที่จะใส่ใจตัวเองนะคะ การแต่งกาย การอยู่ การกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเป็นแบบ เฮ้ย เขาดู เขาดูแพง เขาดูคู่ควร ใครๆก็อยากที่จะแบบว่าทำเหมือนเขา ดังนั้นแรงดึงดูดมันจะดึงดูดกัลยาณมิตรที่ดี คู่รักคู่ครองที่ดี ดังนั้นจะต้องรักตัวเองนะคะ อย่าลืมนะว่าเราอ่ะจะไม่ได้ในสิ่งที่เราอยาก แต่เราเนี่ยจะได้ในสิ่งที่เราเป็นนะคะ เราเป็นคนดี เราเป็นคนรักตัวเอง ดูแลตัวเองนะคะ ความชอบจะดึงดูดความชอบมาหานะคะ เนี่ยคุณกำลังจะดึงดูดนะ เอาล่ะ The Sun มาบอกว่านะ The Sun มาบอกเลยว่า <laughs> Sunstone อันเนี้ยเปิดไปแล้วนะคะ ใน เอ่อ ในออกแบบหิน แต่ยังไม่ แต่ยังไม่ได้แบบว่าโพสต์นะคะ เพราะว่าหมอโบจะมีการวางแผนโพสต์ช่วงใกล้วัน อ่า solar eclipse ไม่ ไม่ใช่ solar eclipse lunar eclipse แล้วก็อะไรนะ สุริยุปราคานะคะ สุริยุปราคามันจะมีสองวันเนาะ lunar eclipse ด้วยนะคะ แล้วก็ solar eclipse หลังจากนั้นด้วยนะคะ ก็หลังจากที่เราทำคลิปนี้เสร็จเราจะไปโพสต์ในเพจกันนะคะ เออ ใครสนใจที่จะเป็นเจ้าของหลังดูในคลิปว่าคุณเป็นเจ้าของอะไรหินอะไรที่ควรมีช่วงนี้อย่างเงี้ย ไปติดตามได้ที่แฟนเพจนะคะ อ่ะ Sunstone ก็มาบอกคุณว่านะคะ อะไรก็ตามคุณจงสำนึกรู้คุณกับสิ่งที่คุณมีนะตอนนี้เลย เพราะคุณกำลังจะได้ Sunstone เป็นหินที่ดีมากนะคะ ในเรื่องของการดึงดูดทรัพย์ ความ ความรวยเข้ามานะคะ ความรวย ความมั่งคั่ง ความแบบ โอ้ยสุดยอดอะค่ะ I deserve finance เอาละค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของ อันนี้หินไพไรก็ดูดเงินเหมือนกัน <laughs> รู้สึกว่าคุณจะชอบเงินนะคะ <laughs> กองนี้นะ โอเค อ่า เหมือนความ ความต้องการนะคะ ที่จะสร้างทรัพย์ หรือว่าความปลอดภัยในเรื่องของการเงินนะคะ เนาะ ดังนั้นอาจจะต้องแบบว่าเหมือน control รายรับรายจ่ายของเราอย่างเงี้ยด้วย ไม่ใช่แบบมีเยอะก็ใช้เยอะเนาะ เออ อ่ะ สุดท้ายนะคะ สุดท้ายเรามาดูว่าสาวกวันเสาร์ ทีมวันเสาร์ ไม่ใช่สาวก <laughs> ทีมวันเสาร์นะคะ คุณ พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่ออะไรบอกอะไรถึงคุณคะ Spiritual practice เอาล่ะ บางคนก็เข้าไปเดินสาย ในเรื่องของธรรมะ การเยียวยาจิตใจ healing นะคะ กฎของแรงดึงดูด หรือสายแบบมูเตลูอะไรเงี้ย นั่งสมาธิอะไรเงี้ยนะคะ ดีมากๆ อ่า หมายเลขสามสิบเก้านะคะ อันนี้คือการยอมรับกับอะไรบางอย่าง คุณอาจที่ คุณอาจที่จะกำลังค้นหาตัวตนบางอย่างของตัวเองอยู่นะคะ เนี่ยมองโบเห็นแปดถ้วยนะคะ ตามหาฝันของตัวเองนะคะ เหมือนพยายามกับบางอย่างแล้วต่อต้านกับบางอย่างนะ คุณจงยอมรับมัน นี่คือสิ่งที่ พระพิฆเนศบอก ทุกอย่างจะออกมาดีนะ positive outlook นะ เออ เนี่ย เห็นไหม สุดท้ายและท้ายสุดนะคะ ทุกอย่างจะออกมาดี โอ้ thank God <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ โอเคค่ะ สาวกวันเสาร์ โชคดีแล้วค่ะ มีคนเข้ามา มีความช่วยเหลือเข้ามาด้วย ไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือทางกฎหมายเอกสาร หรือว่าความยุติธรรมก็เกิดด้วยนะคะ กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณเรื่องราวดีๆที่กำลังเข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณ ความโชคดี ขอบคุณ ความสำเร็จที่เกิดขึ้น ฉันสำนึกรู้คุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอให้คุณทุกคนจงได้นะคะ ในสิ่งที่คุณอยากนะ แล้วไงแล้วก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ให้หมอโบด้วยนะคะ เลิฟเลิฟค่ะ อ่า โทษทีนะคะ เพื่อนๆชาววันเสาร์หมอโบลืมบอกไปว่า เอ้ย วันที่ดีที่สุดของคุณนะคะ ในเดือน พฤษภาคมนะคะ ก็มาเลยวันจันทร์ ไม่ใช่ไม่ใช่โทษที วันที่ดีที่สุดในเดือนพฤษภาคมนะคะ มีวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์แล้วก็วันอังคารนะคะ วันอาทิตย์วันอังคาร วันแห่งการพบปะ วันแห่งความรักหรือว่าการพูดคุยเจรจาต่อรองวันที่ดีเนี่ย น่าจะเป็นวัน วันพุธนะคะ เออ วันพุธ สรุปก็คือว่า วันที่ดีที่สุดอาทิตย์ นะคะ อาทิตย์ อังคารแล้วก็พุธนะคะ อ่า ส่วนตัวเลขมงคลของคุณประจำเดือนนี้นะคะ มีเลขเก้าค่ะ มีเลขเจ็ดค่ะ มีเลขหนึ่งค่ะ เก้าเจ็ดหนึ่งนะคะ ตัวเลขมงคลของคุณนะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณมากมายอีกครั้งหนึ่ง